ใครว่าผู้ชายร้องไห้ไม่เป็น เป็นไรล่ะ
เออ
เป็นอะไร
กูเปิดเหล้าไม่เป็น
ว้าว เซฟ มึงต้องมีสติให้มากแล้วมึงหมุนเข้ามันจะออกให้มึงไหม โชคดีครับพี่ไปไหนกันนะ พี่ พี่ ใครก็ได้แต่งที่แกเอาธงพ่อแก่ไปโบกกลางถนนนี่ผมจะมีคนเข้ามามั่ง
มึงเรียกเขา เรียก นี่กูย้ายไปวันที่สามวันที่สี่มีสี่คนเองเหรอวันนี้
อ้าวก็วันที่สามคนแหละก็ยังดีที่เขามากันน่ะ
สามคน
แหมกูโทรมาถามเซฟวิกใหม่คนเยอะไหมคนเยอะพี่ มีแต่เจ๊อี้กับเจ๊ก้าวทั้งนั้นเลย
มาเยอะได้ไงมายืนอยู่หน้ารถเกตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วรถไม่หยุดเลยผ่านไปผ่านมา
เอาคนดูหรือเอารถ ใจเย็นไอ้ทิศ มึงต้องมีสติให้มากกว่านี้เข้าใจไหมผู้หญิงคนเดียวจะทำให้มึงชีวิตพังมันไม่ได้สติมึงต้องเป็นที่ตั้งดูเหมือนกูเนี่ยกูอ่ะมีสติแต่ไม่ค่อยมีสตังค์มึงเข้าใจไหม
ถ้ามึงมีสตังค์มึงไม่หากูหรอก
ใช่สิมีสตังค์กูจะมาทำอะไรขับรถเป็นรวบร้อยโลเนี่ยแล้วถ้ากูรู้ว่ากูมาถึงนี่แล้วกูต้องอดกูก็ไม่มานะเซฟ
อันนั้นอย่างน้อยก็ยังมีข้าวหลงลิเกกิน
ข้าวอะไรมึงไม่รู้หรอกข้าวสารจะหมดอีกแล้วเนี่ย
ใช่ เพิ่งซื้อเมื่อวานนี่เอง
กูขนกลับบ้านไง
เขาชีวิตคนเราไม่แน่นอน
เออนั่งคุยสิเมื่อยเมื่อย
สารีน้องรักของเราผู้หญิงที่เรารักจากหัวใจมากที่สุด
นั่งคุยนะ เออเข้าใจ มึงจะร้องทำไมที่มึงร้องให้จะเสียดายสาลี
ไม่ใช่กูนั่งไม่ได้ตึง
ช่วงนี้เป็นตัวตึงเหรอ
ตัวตึง
เออกินเข้าไปซิข้าวเนี่ยบริโภคเข้าไปช่วงนี้สนุกกับการบริโภคง่ายล่ะ กินทำไมเนี่ยเล่าเนี่ยถามหน่อยสิ
ก็กินให้ลืมดื่มเขารู้จักว่าดื่มเพื่อลืมเธอจำรู้จักหรือเปล่า
รู้ว่าคำเนี้ยลืมเออดื่มเพื่อลืมเธอเนี่ย
ฮะ ผู้ชายเรา
ไม่
อกหักจะหันไปพึ่งอะไรได้ นอกจากไปพึ่งสุราหรือว่าเหล้า ดื่มเพื่อลืมเธอเท่านั้นถ้าไม่ดื่มเหล้าไม่หันหน้าไปสู้กับมัน ข้าคงลืมสาลีไม่ได้
มึงก็ต้องมีสติให้มากอย่างที่กูพูดเอาไว้ผู้หญิงเขาถึงจะเป็นน้องของเราถึงจะเป็นน้องแต่เมื่อเขาไปมีคนรักใหม่เท่ากับว่าเขากำลังมีความสุขรักแท้คืออะไรมึงรู้ไหม
รักแท้คือการให้ไงเพื่อน
รักแท้คือขโมย เนี่ยขโมยเนี่ยรักแท้ๆเออเข้าใจไหมสวัสดีครับ
เออทำไมคุณนึกไม่ได้วะ
ดีนะวิกนี้ไม่เหงาดีรถผ่านไปผ่านมาดี
เจ็บวันนั้นมันยังฝังใจข้าถึงทุกวันนี้
ทำไม
ถ้าข้าไม่มาดื่มเหล้า ข้าเดือดคนนอนไม่หลับ สาลีเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้กูเจ็บมากที่สุด เจ็บช้ำน้ำใจมากที่สุดเพราะกูไอ้เดือคนนี้
เออ เออ
รักสาลี เป็นสตรีนางเดียวที่กูรักรองมาจากแม่ของกู สาลีบอกว่าจะรักกูคนเดียว พอมาเจอชายหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้ สาลีไปกับเขาเลย
เอางี้
ลืมกูไอ้เดือเลย
ไอเดือ
แล้วกูจะอยู่ยังไง
เอาอย่างนี้นะเมื่อมึงลืมสาลีไม่ได้ กูมีทางออกเผื่อมึงจะลืมสาลีได้และมึงอาจจะเลิกดื่มเหล้าได้
ทางออกอะไรวะ
มากูยอม
ว้าว
มาเดี๋ยวกูลงนะให้
มึงจะ นี่มึงจะบอกแล้วมึงเป็นอาจารย์แมนนะ
อาจารย์แมนก็มาตึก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 
เออ เอางี้ไหมเซฟกูนึกอะไรออกแล้ว
อะไร
พรุ่งนี้เราพาชาวคณะแพทย์อาจารย์แมนลงนัดดักทองกันไหม เผื่อคนมันจะเยอะกว่านี้อ่ะ
เห็นอาจารย์แมนเต้นยัง
จึ๊กจึ๊ก
ตึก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 
ไปอาจารย์แมนไม่เต้นงี้
เต้นไง
จะได้ดูเปล่า ไม่ได้ดูสิกูมีคลิป
แต่รูปร่างแกเหมือนพ่อปู่มหามุนีเหมือนกันนะ
ที่รูปร่างมึงเหมือนครูกายแก้วกูยังไม่เคยพูดเลย แหมว่า
มึงจำไว้เลยนะ
ไม่
วันหนึ่งวันใด วันหนึ่งวันใด
ใจเย็นใจเย็น
สาลีน้ำตาเช็ดหัวเข่ากลับมาหากูเมื่อไหร่
นี่มึงแค่ดมมึงเมาขนาดนี้เลย
กูจะไม่มีวันยอมรับสาลีเป็นเด็ดขาดเพราะสาลีทำให้กูเจ็บทำให้กูนั่งร้องไห้ทุกวี่ทุกวัน
เออ มันต้องเข้มแข็งเอาไว้
คนอย่างกู เซฟเมืองสิงห์นะเว้ย
เจ็บ เออ
ไม่มีวันก้มหัวให้ใครเด็ดขาด
เจ็บ เจ็บแล้วทนคือคนเจ็บแล้วจำคือความ
ดีนะไม่ได้ออกไมค์อายเขาด้วย
ออกทำไมล่ะกูรู้กูจะผิดไงช่วงนี้สติสตังสมองสมอง
เอาเว้ยคนละครึ่งเพื่อน
ไม่ไม่เอา
เอาเถอะนะ
กูกลัวรวย
เอาทำไมวะกินเหล้าแล้วรวยได้ไง
อ้าวไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ
ทำไมวะ
เมาให้ได้ที่
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็นี่ไงเมาให้ได้ที่ไง
ที่อะไร
ที่ดินเนี่ยชิบหายเอ๊ะมันเป็นคำเปรียบเปย
อ๋อ
กินเหล้าน่ะดี
ดีตรงไหน
อ่ะมันมีดีกรี เข้าใจไหมมันแห้งๆอ่ะเนอะวันนี้นะ ตั้งแต่หน้าผ้าแรกแล้วเนอะให้วุ่นวายกันไปหมดอ่ะนะ
ลิเกวันนี้ลิเกเวทนี่แข่งขันสนุกเกอร์กันมา
ตั้งแต่ไลฟ์สดแล้วอะ อะไรนะ
ไปแข่งขันสนุกเกอร์กันมา
ลิเกจะไม่เอากันแล้วคือจะเล่นสนุกเกอร์กันแล้วว่างั้น
เขาจัดลิเกลิเกเขาจัดสนุกเกอร์แข่งขันกันไม่ได้เล่นกินตังกัน
เหรอ ได้ไม่ได้กินตังกัน
ใช่ไม่ได้สองร้อย
ฮะ
ไม่ได้เล่นกินตังไงค่าสมัครสองร้อย
อ๋อค่าสมัครสองร้อยได้หรือเสียล่ะ
ใช่ ผมไปดูเฉยๆใช่ไปไม่ทันเขา
อ๋อไปดูเฉยๆ <laughs> เอ้ยเราคุยกันดีกว่าว่ะเราพูดเล่นลิเกกันเลยนะ
ณเวลานี้ก็มีมึงกับกูสองคนแล้ว
เออ
ที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาถ้านึกถึงสมัยก่อนก็มีสาลีน้องกูอยู่ด้วยคนหนึ่ง
พูดพูดว่าว่า
ยิ่งพูดยิ่งถึงนึกถึงสาลีกูยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจ
ก็อย่าไปพูดถึงมันกูสาเฉยเฉยเป็นเรื่องอื่นให้มึงลืมสาลีเนี่ย ฮะ
ไม่ว่าชาตินี้กูจะลืมสาลีได้หรือเปล่ากูก็ไม่รู้
สาลีค่อยๆเดิน มา